โอเค เรามีประเด็นเรื่องปัญจธาตุนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูมีประเด็นแล้วก็มีตกหล่นด้วยนะครับ โอเค ใครหาว่าผมตัดต่อดูวินาทีตรงนี้ได้นะ <laughs> วินาทีอัตรา drop เนี่ย โอเค เริ่มที่ปัญจธาตุก่อนแล้วกันครับ ต้อง spoil ก่อนเลยว่าปัญจธาตุแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ อ่า F แล้วก็ E แล้ว shift คลิกซ้าย แต่ผมจะมาแสดงให้เห็นถึงความต่างนะครับ ว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมให้ดูเกียร์ยังนะ เดี๋ยวเผื่อลืมอีก เมื่อกี้ตัวแดงใช่ไหมตัวแดง อ่า ถ้ายังไม่ผิดตัวแดง <laughs> ลืม ลืมง่ายจังวะ โอเค แล้วก็คอมโบแบบง่ายนะครับ คราวนี้ เฮ้ย ขึ้นคลิกขวา คลิกขวา ถอยหลังคลิกขวา อันนี้ผมลืม skill หนึ่งก็คือ skill F นะครับ อ่า แล้วก็กลับไปขึ้นคลิกขวานะครับ ถอยหลังคลิกขวา แล้วก็ F นะครับ แล้วขึ้นคลิกขวา คลิกขวา ถอยหลังคลิกขวา แล้วก็ F ขึ้นคลิกขวา ถอยหลังคลิกขวา แล้วก็ F เรียบร้อย มาดูความต่างที่เวลากันครับโอเค นี่ก็จะเป็นเกียร์ที่ผมเอาไปฟาร์มเมื่อกี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ กด I อยู่ตรงไหน อ่า นี่ ตามนี้ สามแปด สามศูนย์แปด สามหนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ค่า stat ต่างๆ ตามนี้นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคอนเทนต์ช่องผมเนี่ยก็จะเป็น อ่า เริ่มจากคอมโบจำง่ายๆ แล้วที่เหลือไปปรับ adapt กับช่องอื่นหรือกับตามสไตล์ของตัวเองก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะอธิบายว่าทำไมถึงควรหยิบ skill นี้ขึ้นมา แล้วมันมีวิธีการคอมโบง่ายๆยังไง บางคนอ่ะอาจจะคอมโบปัจเจกถ้าได้โหดกว่าผม อ่า อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อ่า ประเด็นสำคัญที่ผมจะบอกก็คือ ผมเป็นคอนเทนต์ที่จะไม่ต้องใช้สมองจำง่ายๆนะครับ ใครอยากจำยากก็ไปดูพวกไอตัวคลิป วี หนึ่ง คอมโบ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม อะไร คอมโบตามแต่ละที่อะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ผมจะเจาะลึกถึง base เอาจำง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็คุณไป adapt ใช้เองประมาณนั้นนะครับ ใครอยากจำยากก็ไปดูคลิปอื่น ผมจะบอกไว้ในต้นคลิปเสมอนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปว่าในเกมอาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ อะไรประมาณนั้น อันนี้ลืมบอกในคลิปที่แล้วว่าคอมโบอาจจะมีการอัปเดตอะไรนะเดี๋ยวผมเอาไป เดี๋ยวผมก็จะมา แปะไว้ในใต้ description ของคลิปนั่นแหละอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องตกหล่นของคอมโบ อันนี้ตกหล่นจริงๆแบบปล่อยไก่ไปจริงๆ <laughs> แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ของทั้งสองคนด้วย ถ้าไม่มีคอมเมนต์สองอันนั้นอ่ะ ก็ จำไม่ได้จริงๆว่าตกหล่นนะครับ ไป skill หนึ่งนะครับ หลังจากที่ขึ้นคลิกขวา แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ถอยหลังคลิกขวาแล้วใช่ไหม อันนี้จะ shift คลิกขวาหรือไม่ก็ได้นะครับ ขาด skill F ไป skill หนึ่งนะครับ อ่า เป็น skill นี้นะครับ อ่า ขาดไปแล้วส่งผลยังไงบ้าง <laughs> ส่งผลร้ายแรงกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็น ตามที่ในคอมเมนต์บอกนะครับ ก็ มันจะมีเรื่องการลดพลังป้องกัน ยี่สิบ หน่วยเป็นเวลา สิบ วินาที แล้วก็ลดการหลบหลีกหลบหลีก หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า อ่า อันนี้ที่สำคัญนะครับ ไอ้โจมตีไอ้นั่นผมว่าก็ อ่า มีผลนิดนึงนะครับ อ่า โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นคลิกขวา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อน อ่า ที่ที่ว่ามัน อ่า ไม่จำเป็นต้องวนปัจปัจเจกธาตุให้ครบนะครับ แค่เกิดปัจเจก ปัจไม่ใช่ปัจเจก ปัญจธาตุ แค่เกิดปัญจธาตุนะครับ ก็พอนะครับ แค่ไฟ อ่า ไฟไปก่อน เออ กับไม้ นะครับ อันนี้ก็จะเกิดแล้วนะ ลบยี่สิบ แล้วก็ลบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของป้องกันกับของหลบหลีกนะ ไม่จำเป็นต้องวนครบห้าธาตุนะครับ แค่ ประสาน ไฟกับน้ำหรือ เออไม่ใช่ไฟกับน้ำ ไฟกับไม้ หรืออะไรก็ได้อันนึงนะครับ ก็จะเกิดไอตัวลดพลังป้องกัน ยี่สิบ หน่วยแล้วนะครับ อ่า ประมาณนั้น พลังป้องกันลด ยี่สิบ หน่วย แล้วก็หลบหลีกลด หกเปอร์เซ็นต์ โอเค คลิปนี้ก็ หวังว่าจะไม่มีอะไรตกหล่น <laughs> ถ้ามีตกหล่นอีกก็จะมี ใต้คอมเมนต์แล้วกัน <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ see you.